สำหรับเพื่อนๆชอบการปรากฏตัวของใครในโลกอนิเมะมากที่สุดลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ไม่ว่าจะเป็นความเท่หรือความฮึกเหิมเมื่อเขาคนนี้ปรากฏตัวออกมา และถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่าการปรากฏตัวของเอสคานอร์จากเรื่อง7บาปเนี่ยเป็นการปรากฏตัวที่โคตรเท่ระดับต้นๆของวงการอนิเมะเลยก็ว่าได้สำหรับผมเพราะในตอนที่เขาปรากฏตัวออกมาในตอนแรกเนี่ยเขาดูไม่มีพิษมีภัยเป็นเพียงแค่ตะลุงวัยกลางคนธรรมดาธรรมดาผอมแห้งแรงน้อย แต่จุดที่ชวนขนลุกเนี่ยคือเมื่อถึงตอนเช้าเมื่อไหร่ความเก่งเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและยิ่งถึงตอนเที่ยงวันคือจุดพีคเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือบุคลิกนิสัยเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างกับคนละคน และตรงจุดนี้เนี่ยมันก็เป็นกิมมิคที่ทำให้ตัวละครอย่างเอสคานอร์เนี่ยน่าสนใจขึ้นมา เพราะว่าในตอนพีคเนี่ยเขาไม่ได้เก่งแค่กลางๆของเรื่องนะแต่เขาเก่งระดับต้นๆของเรื่องเลยถึงแม้ว่าจะแค่แป๊บเดียวก็ตาม แต่ก็โคตรเท่อยู่ดี และตอนนี้ท่าโจมตีสุดเท่ของเอสคานอร์อย่างคูซันเนี่ยก็ได้มาโผล่เป็นท่า pose ใน Call of Duty แล้ว และยังมี skin ปืน MG42 กับ skin ตัวละครอย่าง Percival เนี่ยทั้ง 3 อย่างนี้แจกฟรีด้วย ถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนี้เท่านั้นเอสคานอร์มาแล้วเมลิโอดัสกับอลิซาเบธจะไม่มาได้ยังไง และทั้งคู่เนี่ยก็มาเป็นทั้งรูปแบบ skin ปืนและ skin ตัวละครมาให้พวกเราได้สุ่มกัน และกิจกรรมนี้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 พฤษภาคม และใน Call of Duty เดือนพฤษภาคมนี้ก็มีกิจกรรมแจกของมากมายใครสายฟรีห้ามพลาด